พลอยพิชมิสแกรนด์พิจิตร 2025 นะครับ มีลุ้น top 5 นะครับ เก่งกล้า บ้า ตลก สนุก และรู้จักใช้ประโยชน์จากสถานการณ์นะครับ ยังไงครับ มีลุ้น top 10 ยังไงครับ คือแสบเนี่ย กราฟเขาขึ้นขึ้นลงลงนะครับ คนบอกว่าหาย แต่เขากลับมาแล้วนะครับ อูดกับออสนะครับ คู่จิ้น จะต้องใช้คำว่าแจนพลอยหรือพลอยแจนนะครับ นั่นแหละครับ ก็ต้องขอบคุณด้อมหมอแจนนะครับ ที่ช่วยมาสร้างด้อมให้กับแสบนะครับ แล้วก็ ไม่มันมากกว่าการสร้างด้อมนะครับ มันคือการอะไรอ่ะมีคอนเทนต์ร่วมกันระหว่างแจนกับ พลอยนะครับเพิ่งดูไลน์อันนึงก็แอบขำนะครับ แจนบอกเธอไม่รักฉันอะไรประมาณเหมือนกับว่าแบบ ไม่ยอมเป็นแฟนฉันจะมาใช้ประโยชน์จากฉันใช่ไหมฉันไม่ยุ่งกับเธอแล้วอะไรประมาณนี้ แต่ตัวหมอแจนก็ดันพูดมาแล้วก็ ไม่แน่ชัดอีกเอ้าบอกว่า ถ้าเป็นแฟนกันเป็น3 ปีเอ้าแล้วหลังจากนั้นน่ะบอกไปแบบว่าเหมือนอะไรนะ ไปหาแบบคล้ายๆผู้ชายซาอุหรืออะไรสักอย่างผมฟังไม่ชัดนะต้องขออภัยนะแต่เอ๊ะคือคู่นี้มันยังไงแต่เสน่ห์ของมันคืออะไรครับมันก็ไม่แน่ไม่นอนไงและเอาจริงๆคู่จิ้นเนี่ย บางทีมันก็เป็นคู่เพื่อนคู่อะไรก็ได้ไงใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ย ภายใต้สถานการณ์ที่มันสับสนคลุมเครือเนี่ยนะแต่มันก็มีความฟินประการที่1มีความฟินนะ ประการที่2คือ เอาไปขายต่อได้นะครับทั้งคอนเทนต์นะด้อม แล้วก็ยูริซีรีส์ยูริใครจะรู้อ่ะเห็นดูบ้าๆบองๆอย่างเงี้ยนะ คนอาจจะชอบนะไปทำซีรีส์ยูริอาจจะแจ้งเกิดนะฮะบอสได้ตังค์อีกนะแต่นั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันนะแต่เอาแค่โฟกัสแสบก่อนเพราะหมอแจงเขาลอยลำแล้ว ลอยลำแสบมันชอบพูดอย่างเงี้ยเขาไปไกลแล้วคนอื่นไปไกลแล้วแต่แสบมาไกลนะ ผมอ่ะก็มีความรู้สึกลึกๆว่าแสบจะเข้า10ได้นะก่อนหน้านี้นะ ก่อนที่จะมาจับคู่กับหมอแจนเนี่ยนะฮะแล้วก็มีไพ่ใช่ไหมที่บอกว่าเนี่ยคุณซีเกมเขาดูไพ่ไว้บอกว่าแสบมันเหมือนจะไปไม่ไปมาไม่มามันขึ้นลงลงแต่สุดท้ายมันจะมาปะตอนท้าย แต่ไม่ต้องกังวลนะด้อมหมอแจนนะ คิดว่าแสบไม่ปาดหมอแจนยังไงหมอแจนก็เข้าแต่จะเข้ายังไงนะครับtop 5เนี่ยก็คงต้องให้แบมนะ ก็บ้านเดียวกับแจนนี่แหละนะครับ ทีนี้เนี่ย top 10เนี่ย คือ อย่างนี้ครับแต่ละภาคเนี่ย จะได้อย่างน้อย2ถูกไหมก็เป็น8ถูกไหมทีนี้ top 10เนี่ยที่มันเหลืออยู่ประมาณ 2-3 ที่นะฮะผมคิดว่ากชเบลน่าจะมงถ้ากชเบลมงเนี่ยภาคใต้ก็เอาไป1คือมีหน้า ใช่ไหมครับมีหน้าก็โผล่ขึ้นมาใช่ไหมครับมันก็จะเหลืออีก2ที่นะครับก็คือที่ที่10กับที่ที่11นะครับ ทีเนี้ย หมอแจนก็มีลุ้นนะครับ แต่ถ้าจะอยากให้แสบเข้าเนี่ยนะหมอแจนก็ต้องไปเป็น best seller นี่เราจัด เอ้ย ไม่อย่างงี้หมอแจนต้องชิงกับไอ้นี่ชิงกัน3คนหมอแจน อาย ชุติมาใช่ไหม แล้วก็อาร์มชุติมาแล้วก็แสบเนี่ยนะฮะมันได้แค่3ที่ถูกไหมแบมมาไปแล้วที่หนึ่งใช่ไหมครับก็เหลืออีก2ที่ นะ แต่ก็ต้องชิงกับคนอื่นอีกนะแต่เราหวังว่าภาคกลางจะได้2คือเกตอัคนาถูกไหมฮะภาคอีสานได้2คือ เชอเอมกับใครสักคนสมมติปอยใช่ไหมครับแล้วทีเนี้ยแสบก็จะมีลุ้นเสียบเข้ามานะครับหมอแจน best seller อันนี้ก็จบใช่ไหมฮะแต่ถ้าอาร์มได้ หมอแจนอาจจะได้ top 10นะฮะก็แสบนะอาร์มตกนะแต่อาร์มอาจจะไม่ตก อาร์มอาจจะไม่ตกอาร์มอาจจะได้ไปเป็น อะไรนะ นักร้องใช่ไหมครับอาจจะเป็น grand voice อะไรไปก็เป็นไปได้นะหรือถ้าอาร์มเข้าแล้วให้แสบอยู่นะก็หมอแจนก็เป็น best seller สละให้กันได้ไหมแต่ผมว่ายังไงอ่ะ เข้าทีมหมด นะ หมายถึงว่า solution ไหนเนี่ย ก็มีลุ้นนะแต่ผมมองว่าอย่าไปทิ้งแสบนะครับ ถ้าอาร์มกับหมอแจนเข้าแล้วแสบตกเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาร์มกับหมอแจนต้องมีคนสละไปอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับทีเนี้ยมันก็จะรอด <laughs> เฮ้ยแต่ทิ้งแสบไม่ได้นะเพราะว่าแสบเนี่ยก็เอามาเป็นคู่จิ้นกับหมอแจนได้นะครับอาจจะขายซีรีส์แล้วแสบเป็นตัวโจ๊กเกอร์นะฮะสังเกตมาดวงของแสบเนี่ย เขาจะใช้ประโยชน์จากสถานการณ์ได้ดีนะจะตกแหล่ไม่ตกแหล่นะครับผมยังดูอยู่เลยนะวันนั้นประกวดมิสแกรนด์พิจิตรชุมพรนะ ไปรอบโหวตนะตอนนั้นเขาจะเอาคนที่6เข้าใช่ไหมรอบ top 6ใช่ไหมโหวตกันนะโหแสบก็เข้ามา ใช่ไหมครับรอดกลับเข้ามา ทีเนี้ยแสบก็ไปพูดเรื่องล็อกนะก็เอาชนะอีกคนหนึ่งได้นะอย่าไปเอ่ยชื่อเลยเขาอาจจะช้ำใจแต่ไม่แน่ว่าปีต่อๆไปเขาจะมากันแต่แสบก็ปาดเข้ามาเฉยเลยใช่ไหมครับทีเนี้ยแสบดูเหมือนแต่หลังจากนั้นแสบก็ด้อมเพิ่มนะฮะจาก 2,000 ขึ้นมาจนถึงแบบ ไอ้จาก 1,200 ขึ้นมาจนเนี่ย 4,000 กว่านะครับต้องขอบคุณหมอแจนนะฮะทีเนี้ย ด้อมหมอแจนอย่าไปคิดว่าแสบ จะมาใช้ประโยชน์นะหมอแจนก็ได้ประโยชน์ด้วยแต่มากกว่านั้นนะแสบไม่เคยลืมคนนะ สมมุติว่าวันหนึ่งแสบได้ประโยชน์อะไรบางอย่างเนี่ย แสบก็พร้อมที่จะมาแบ่งหมอแจนนะเอาจริงๆนะ เหมือนกับตอนนี้ด้อมของแสบหรือว่าทีมงานของแสบเนี่ยนะทีมงานของแสบมีหลายจุดนะ <laughs> มีทั้งเขาเรียกว่าไงบ้านสามสองมิกาใช่ไหมครับมีทั้งทีม มิสแกรนด์ชุมพรพิจิตรถูกไหมแล้วก็มีวงในของแสบก็จะมี เพนกวินอย่างเงี้ยก็เป็นเพื่อนแสบนะแล้วก็ใครอีกนะจ่ายเงินเดือนนะครับแล้วก็มี ชื่ออะไรนะ เมลอน อย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นผมหมายความว่าแสบเขาทำงานกับเพื่อนได้ดีอยู่แล้วนะมีผลประโยชน์ร่วมกันนะดังนั้นเนี่ย ผมก็เชื่อว่าถ้าแสบได้เข้าทีมนะ แรกๆอ่ะก็เหมือนเดิมแสบมันก็อาจจะ drop หรืออะไรไปแต่เดี๋ยวมันก็จะหาวิธีสร้างงานสร้างเงินขึ้นมาได้ไม่ทางไหนก็ทางหนึ่งนะอันหนึ่งที่ผมชอบแสบนะ ใครจะชอบไม่รู้คือแสบมีความสามารถในการทำโฆษณานะผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนคิดคอนเทนต์นะแต่มันมาทำเห็นไหมแล้วแสบถ้าเจอกับคนที่เข้าขาเนี่ยมันจะไปได้ดีนะอย่างโฆษณาอันแรกอ่ะใช้ครีมอะไรไม่รู้อะมาทำกับเพนกวินเพนกวินก็โปะยาสลบแสบแล้วก็ มาป้าย อะไรนะป้ายครีมให้แสบแล้วก็บอกอะไรผิวขาวอะไรประมาณเนี้ย อันเนี้ยโฆษณานี่ก็เจอไอ้อันหนึ่งที่มันเจอแบงค์อ่ะแบงค์หาอะไรก็ไม่รู้แม่งมาเปิด บอกว่ายิ่งกับถูกหวยมันก็บอกไอ้ไปซื้อคอนโดอะไรแค่ มันทำโฆษณาแล้วมันน่าสนใจนะ คือใครจะซื้อไม่ซื้ออีกเรื่องหนึ่งนะแต่ผมคิดว่าแสบอ่ะมันเหมาะในการคิดโฆษณาหรือทำโฆษณาหรือสมมุติถ้าเกิดเขามีอ่ะสมมุติเขาจ้างมิเชลนะผมชอบมิเชลเนาะจ้างมิเชลโฆษณานี้แต่ถ้ามีแสบ มาเล่นคู่กับมิเชลเนี่ย หรือมาคิดหรือมาทำอะไรเงี้ยมันก็สร้างมูลค่าหรือแม้แต่หมอแจนใช่ไหมครับถ้ามีแสบมาเป็นลูกคู่ก็คู่กันก็ได้งานคู่บอสชอบขายงานคู่อยู่แล้วใช่ไหมถ้าแสบ best sell ไอ้ถ้าเกิดหมอแจนขายเก่งนะมีแสบมาเป็นลูกคู่ขายนะ มันก็อาจจะเพิ่มยอดได้อาจจะเพิ่มความสนุกนะแล้วหมอแจนเนี่ยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขา down ไป ผมก็ไม่รู้เขากลับมายังไงแต่ผมเชื่อว่าถ้ามีแสบคู่กับหมอแจนหมอแจนไม่มีวัน down แสบมันก็จะหรือแสบ down แสบก็มันก็มีวิธีพลิกฟื้นมาได้นะ แสบมันคือแมวเก้าชีวิตนะ นะครับนั่นแหละถึงแม้มันจะชอบเลี้ยงหมา นะดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าแสบมีลุ้นเข้า top five นะ ไอ้ top four นะไอ้ไม่ใช่ top four top 10 ทีเนี้ย ผมจะเปรียบเทียบอันนึงนะถ้าเกิดบอสได้ฟังคลิปนะครับ แสบเป็นเหมือนตัวโจ๊กเกอร์นะ อ่ะ แต่ผมไม่พูดถึงทีมลิเวอร์พูลเนี่ยมันไม่ค่อยชัดทีมแมนยูในยุครุ่งเรืองยุคเซอร์นะมันจะมีอยู่ 2-3 ตัวที่ชอบเปลี่ยนออกมาหนึ่งในตัวที่เด่นชัดที่สุดคือ โอเล่กุนนาโซชานะครับเปลี่ยนมาแล้วก็จะมาเอามายิงประตูนะคือเป็นตัวหลักเนี่ย <laughs> แต่ก็ต้องพูดตรงๆนะแสบบางทีเป็นตัวหลักยังไม่ได้แต่เปลี่ยนเป็นตัวโจ๊กเกอร์ลงมาปุ๊บยิงประตูได้ในนาทีแบบเปลี่ยนอาจจะแค่10นาทีท้ายหรืออะไรเงี้ยแล้วเซอร์เขาจะมีวิธีติวเข้มนะครับดังนั้นเนี่ยมีแสบติดบ้าน มันต้องได้ใช้ประโยชน์นะครับเป็นตัวโจ๊กเกอร์ในบางอย่างนะแล้วแสบมีความสามารถในการทำงานกับคนนะ ถึงแม้ในบางมุมแสบมันจะแต่แม้กระทั่งลายนั้นน่ะที่แสบโดนด่าว่าเป็นชุดดำจะพูดแต่โวยวายแต่ผมก็เห็นนางงามหลายคนก็ไม่พูดสรรพคุณสินค้าก็จะบอกเร็วๆเร็วๆเร็วกดตะกร้าอะไรประมาณนี้ก็มีขณะเดียวกันมันก็เป็นคอนเทนต์ ใช่ไหมมันก็สร้างคอนเทนต์ได้แล้วผมคิดว่าแสบมันจะมีอีกหลายอย่างนะครับ เพียงแต่มันยังไม่ค้นพบตัวเองมันเป็นคนที่มาช้าแต่เดี๋ยวมันจริงๆอ่ะเห็นแสบมันฝึกร้องเพลงอยู่ก็ได้ส่วนหนึ่งนะแต่จริงๆเป็นเพลงแรปที่มันชอบแรปบ่อยๆนั้นอันนั้นก็สร้างความสนุกได้นะครับหรืออาจจะเป็นคล้ายๆ แต่จริงตอนหลังเขาก็ไม่ใช้กันแบบนี้นะแต่ผมว่าแสบมันทำได้นะแบบคุณท่านอะไรนะ ที่เป็นไอดอลของแสบนะเพราะว่าเป็น top 5 ภาคเหนือนะชื่ออะไรนะคุณปาด้าเขาก็เป็นดีเจได้นะครับผมว่าแสบมันก็อาจจะเป็นดีเจได้แต่อาจจะต้องขัดเกลาหน่อยนะฮะยังไงผมว่า ประโยชน์ของแสบอาจจะไม่ชัดนะแต่ว่า ผมว่ามันมีไม่ใช่พวกผมไอ้นี่นะเชียร์แสบนะแต่มันมีจริงๆนะอ่ะคุณเห็นชัดเจนไหมกับหมอแจนเนี่ย โอเค อย่างน้อยๆอ่ะก็ช่วยสร้างคอนเทนต์ให้หมอแจนอู๊ดกับออสเนี่ยหลายคนก็ชอบนะครับแล้วก็ด้อมไม่รู้เพิ่มหรือเปล่าแต่อย่างน้อยด้อมแสบมันได้เยอะ <laughs> ซึ่งมันได้ประโยชน์ไปจริงแต่มันก็ให้ประโยชน์ด้วยมันก็ไม่ใช่เอาแต่ประโยชน์อย่างเดียวแล้วผมเชื่อว่า ถึงแม้ตอนนี้ แสบจะได้ประโยชน์จากหมอแจนมากกว่าที่หมอแจนได้ประโยชน์จากแสบแต่เดี๋ยววันหนึ่งเนี่ยแสบมันก็อาจจะทำประโยชน์ ให้ประโยชน์จากหมอแจนมากกว่าที่ หมอแจนให้ประโยชน์ไปได้มันจะมีการสลับกันผมเชื่อในศักยภาพของแสบนะคือการเป็นเพื่อนเนี่ย อันดับแรกมันไม่ใช่ผลประโยชน์อยู่แล้วนะมันเป็นเพราะมีความสุขแต่ผลประโยชน์ได้มันยิ่งคูณ2นะแล้วผลประโยชน์ใครได้มากได้น้อยเนี่ยบางครั้งมันก็เป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่งอีกช่วงหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งจะตอบแทนมาได้แต่ต่อให้แสบจะให้น้อยกว่าตลอดแต่อย่างน้อยหมอแจนก็ได้ดีกว่าอยู่เปล่าๆดีกว่าอยู่คนเดียวถูกไหมมาเป็นคู่ดีกว่าดีกว่าอยู่คนเดียวแต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวแสบมันตอบแทนนะ มันไม่ใช่ตอบแทนแบบนั้นแต่เหมือนกับมันจะมีวันหนึ่งที่มันสร้างประโยชน์ได้มากนะอันหนึ่งที่ผมชอบก็คือทำโฆษณานี่แหละนะครับแล้วผมคิดว่าการมาไลฟ์คู่กันหรือการมาทำอะไรมันได้เยอะนะผมเชื่อว่ามันจะมีมิติใหม่ๆนะแล้วแสบมันประสานงานกับคนเก่งคุณประโยชน์ของแสบอย่างหนึ่งเนี่ย มันต้องอยู่เป็นคู่มันประสานงานกับคนเก่งนะ ถึงแม้มันจะดูบ้าๆบอๆแบบนี้แต่มันมีวิธีอะที่ผมพูดตั้งนานนะว่ามันคล้ายๆ อันนั้นอาจจะเวอร์เกินไปมันจะคล้ายหลิวปัง คนก่อตั้งราชวงศ์ฮั่นฮ่องเต้ราชวงศ์ฮั่นนะมันจะเขาก็เป็นการใช้งานเพื่อนหรือประสานงานเพื่อนอะไรต่างๆมาทำซึ่งหลายครั้งนะคุณสังเกตดีนะเพื่อนกันเนี่ยหลายครั้งมันเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดนะคนหลายคนจึงไม่อยากทำธุรกิจกับเพื่อนเพราะทำแล้วมันหักกันแต่ผมว่าแสบมันไม่หักมันมีวิธีประสานงานที่แบบ ที่มันดีอ่ะที่สำคัญกว่านั้นนะคุณเพนกวินนะเขาก็มีไม่รู้ผมจะพูดเรื่องความลับไปแต่มันก็ไม่ใช่ความลับหรอก เขาว่ามีคนชวนกลับไปทำงานคือถ้าเกิดแสบไม่ได้ top 10เนี่ยคุณเพนกวินก็ต้องไป ไม่ได้เป็นผู้จัดการแล้วนะแต่ผมเชื่อว่าดวงมันจะทำให้เพนกวินอยู่นะครับก็จะมาติด top 10นี่แหละนะครับก็ว่าก็ฝากบอกบอสว่าอยากให้บอสพิจารณาแสบนะแสบมีประโยชน์นะ ในการติดต่อประสานงานจริงผมพูดตั้งนานแล้วว่าแสบเนี่ย อาจจะช่วยบอสในการบริหารจัดการในการต่างๆได้เป็นตัวประสานแล้วกันนะเป็นตัวประสานงานระหว่าง ระหว่างนางงามต่างๆของบอสนะผมว่าแสบมันจัดการได้นะ อีกเรื่องหนึ่งนะที่ต้องขอบคุณหมอแจนนะ ผมคิดว่าแบบพอแสบมันอยู่กับหมอแจนตอนนี้ผมว่าแสบเปลี่ยนบุคลิกแล้วนะจากที่มันรั่วๆเนี่ยนะมันเริ่มนิ่งขึ้นนะมันเริ่มพูดจาแบบ มีความนิ่งมีความสุขุม นะแต่บุคลิกความกวนความฮาความมันความแสบมันไม่หาย แต่พอมันเพิ่มความสุขุมได้เนี่ยมันจะมีมูลค่าแหละมันจะเริ่มมีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมคิดว่าแสบเป็นตัวโจ๊กเกอร์นะคล้ายๆว่า ตัวเองอาจจะไม่มีคุณสมบัติที่จะอยู่ top 10แต่ ถ้าเกิดว่าในบางเวลาเนี่ยนะถ้ามีแสบติดมือไว้เนี่ยมันจะมีคุณสมบัติในการอยู่ top 10เลยอาจจะขึ้นไปถึง top 5ได้เลยเขาจะมาเพราะเกมของบอสนี่มันเกมยาวนะเซ็นสัญญาอะถ้า top 10อาจจะเซ็นปี2ปีเนี่ยผมว่า แรกปีแรกๆไอ้ช่วงแรกๆมันอาจจะทำอะไรไม่ได้แต่ช่วงท้ายๆเนี่ยมันชอบมาตอนท้ายๆเดี๋ยวมันจะทำบางอย่างแล้วอาจจะมีมูลค่าเพิ่มให้บอสได้แต่ผมยังคิดไม่ออกนะแต่ที่คิดออกคือเนี่ยมีอยู่เรื่องของการโฆษณา นะทำคลิปโฆษณาสินค้าต่างๆสปอนเซอร์มันทำได้ดีนะครับแล้วก็2การบริหารจัดการคนการดีลกับคนต่างๆการประสานงานมาทำได้ดีไอ้ตรงนี้อาจจะเห็นไม่ชัดเท่าโฆษณานะแต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันจะมีประโยชน์และบอสจะเห็นเองนะครับคนทำงานหลังบ้านบางทีเราไม่เห็นแต่มันมีคุณค่าและบอสต้องการคนหลังบ้าน อ่ะสุดท้ายอันหนึ่งคืออันนี้ก็สำคัญคู่จิ้นระหว่าง แสบกับ อู๊ดกับออสหรือว่าแสบกับ หมอแจนนะไอ้ตัวเนี้ย1เพิ่มด้อมได้ นะครับ2เพิ่มคอนเทนต์นะเดี๋ยวมันจะสร้างคนที่ชอบอีกเยอะนะขนาดแม่บ้านทำความสะอาดปะที่หมอแจนบอกเขายังชอบเลยแล้วผมคิดว่ามันจะเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะครองใจมหาชนคือบอสอาจจะไม่ได้จับตลาดสาววายใช่ไหมจับตลาดแบบอื่นๆแต่จับตลาด mass mass ก็มีกำลังซื้อนะอาจจะไม่ได้ซื้อเยอะซื้อบ่อยแต่ถ้า mass มีสักแสนคนอย่างเงี้ย ไม่ซื้อบ่อย แต่ซื้อเดือนละครั้งเนี่ยแสนคนซื้อเดือนละครั้งเนี่ย มันก็เป็นจำนวนเงินไม่น้อยนะแล้วซีรีส์ต้องการความ mass นะคือซีรีส์เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้อง คือเข้าใจไหมว่าซีรีส์เนี่ย มันไม่ใช่การกดตะกร้าถูกไหมถ้าซีรีส์เนี่ยนะแต่เดิมอาจจะมี ขายสาววายแต่ถ้าเป็นซีรีส์ที่แบบว่าแสบกับอู๊ดกับออสเล่นเนี่ยนะอาจจะขายได้ทั่วประเทศถูกไหม เขาดูยอดวิวถูกป่ะและหลังจากยอดวิวเนี่ยมันก็ได้ค่าโฆษณานะมันไม่ได้กินทางตรงไม่ได้กินการตกตะกร้าแต่ได้ค่าโฆษณาก็คุ้มแล้วถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย อู๊ดกับออสอาจจะดังขึ้นมาเลยเพราะจับตลาด mass ได้ นะเพราะงั้นนี่เป็นคุณประโยชน์ของแสบอีกข้อหนึ่งนะครับ แล้วคุณประโยชน์นี้ก็ต้องมีหมอแจนด้วยนะยังไม่นับการไลฟ์ขายของคู่กันนะดังนั้นเนี่ยบอสเอาแสบไปเป็นตัวโจ๊กเกอร์เนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับขอบคุณมากนะครับขอให้แสบกับแจนเนี่ยติด top 10นะครับ สามารถมาคู่กันได้นะครับโดยผ่านตำแหน่ง best seller หรือไม่งั้นมาคู่กันเลยและอาร์มไปที่ Grand Voice นะซึ่งก็เป็นไปได้หมดนะครับคือแสบเนี่ยยังก้ำกึ่งว่าจะได้ไม่ได้แต่ผมเชื่อว่าได้นะครับช่วยกันลุ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดบอส เห็นคลิปนี้และบอสชอบนะครับและเลือกแสบความไปติด top 10นะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับและขอบคุณแสบหมอแจนที่อยู่ร่วมกันมานะครับสวัสดีครับ